เมนูวันนี้ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ วันนี้จะพามาทำซุปขนุนค่ะ พี่น้องกำลังต้มเดือดๆ นะคะ พี่น้องนะคะ เดี๋ยวเยาต้มแล้วแล้วเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจะพามาทำซุปนะคะ พี่น้อง นี่เป็นแบบซุปสไตล์ของเยาค่ะ พี่น้องค่อยมาเบิ่งกันอีกรอบนึงนะคะ ค่ะ พี่น้อง หลังจากเยาต้มขนุนสุกแล้วเรียบร้อยนะคะ ทีนี้เราจะมาซุปกันค่ะ พี่น้องนะคะ ก่อนอื่นค่ะ เยาก็จะตำพริก หอมแดง กระเทียมนะคะ ที่คั่วไว้ค่ะ บ่คั่วเผ็ดปานใด บ่ใส่พริกหลายปานใดนะคะ พี่น้อง เพราะว่าจะใส่พริกป่นนำค่ะ พี่น้องนะคะ มื้อนี้ซุปหลายแฮงค่ะ พี่น้อง อาจจะซุปใส่ครกบ่เบิดนะคะ อาจจะตำให้มันเนียนแล้วเอามาคนข้างนอกเอาค่ะ พี่น้อง เอาละค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เราจะใส่ขนุนลงไปเลยค่ะ ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้อง ใส่ลงไปเบิดเลย นี่ค่ะ เป็นหยังคือสิเฮ็ดหลายแท้พี่น้องว่านะคะ เฮาต้มไว้แล้วค่ะ พี่น้องนะคะ ซุปเข้าตู้เย็นไว้ค่ะ หิวยามใดก็กินได้ค่ะ พี่น้องนะคะ ดีกว่าสามารถ เดี๋ยวหิวก็ซุป หิวก็ซุป เยาบ่มีเวลานะคะ พี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ตำครกนี่เลยค่ะ พี่น้อง หลายๆ คุยกับข้าวเหนียวนะคะ คำใหญ่ๆ เบิ่งค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เคล็ดลับของการซุปขนุนเด้อค่ะ พี่น้อง ต้องตำให้เนียนนะคะ ตำจนปวดแขนพุ้นล่ะค่ะ พี่น้อง ตำให้เนียน คือเฮาเฮ็ดตำส้มปลา ตำส้มอิหยังจั่งซี้ล่ะค่ะ พี่น้องนะคะ เพราะว่าถ้าบ่เนียนมันสิบ่แซ่บค่ะ พี่น้องนะคะ นี่คือเคล็ดลับการซุปขนุนที่อร่อยค่ะนะคะ ซุปขนุนหรือซุปบักมี่ค่ะนะคะ ของเยานี่ สูตรเยานี่จะบ่ใส่ปลาเด้พี่น้องนะคะ ถึงปลานิลมีอยู่ค่ะพี่น้อง แต่ว่าเป็นคนที่บ่มักซุปขนุนที่ใส่ปลานะคะ ซุปบักเขือคือกันค่ะพี่น้อง บ่มักค่ะ ก็สิเอามาทอดกินกับกินแกล้มเอาจั่งซี้ได้อยู่ค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ ตำจนปวดแขนพุ้นล่ะค่ะพี่น้อง กว่าสิซุปได้นะคะ ตำไปเรื่อยๆ ค่ะ แต่ก่อนกี้ก็บ่มักปานใดเด้ค่ะพี่น้อง ซุปขนุนนะคะ อยู่บ้านแม่เฮ็ดให้กินก็บ่มักเลย ฮ้ายให้แม่อีกซ้ำค่ะ ว่าเป็นเมนูอาหารที่บ่มีเนื้อสัตว์เอิกไลค่ะพี่น้องนะคะ ผ่านมาอยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย โหยหา คิดอยากนะคะ คิดอยากจั่งซี้ กลายเป็นคนชอบซุปขนุนเลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาขออนุญาตนะคะ ตำไปจนเนียนแล้วเรียบร้อยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวจะพามาปรุงขั้นตอนต่อไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้อง เยาตำจนเกือบเนียนแล้วนะคะพี่น้อง ที่จริงต้องให้เนียนกว่านี้นะคะ แต่ทีนี้เยาตำไม่ไหวแล้วปวดแขนพี่น้องนะคะ เอาส่ำนี้ก็เอานะคะ หลังจากนั้นค่ะ เยาก็สิเติมน้ำนะคะ เติมน้ำต้มสุกลงไปนะคะ เพราะว่าปกติเฮาก็เติมน้ำต้มป่นนะคะ ต้มปลาอยู่แล้วค่ะ อันนี้เฮาก็สิเติมลงไปให้มันคนง่ายขึ้น แล้วก็บ่ให้มันเหนียวเกินไปค่ะนะคะ เบิ่งพี่น้องนี่ นี่เป็นตำบ่ไหวแล้วก็ตำส่วนหลายนะคะ ออกก่อน ตำส่วนหลายเยาก็เลยแบบว่าได้ส่ำนี้ละค่ะ นะคะ การที่เราเติมน้ำลงไปมันจะทำให้เราคนง่ายขึ้นค่ะนะคะ นี่ค่ะ น้ำต้มใหม่ๆ เลยล่ะค่ะพี่น้อง เพราะว่าหัวแต่ต้มค่ะ บ่ต้องน้ำร้อนก็ได้เด้อค่ะพี่น้อง น้ำที่เฮาต้มชงกาแฟไว้แล้วที่มันหายร้อนแล้วก็ได้ค่ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นน้ำต้มป่นนะคะ นี่ค่ะ ใส่ลงไปอีกจักหน่อยหนึ่งค่ะ เอาละค่ะ ป๊าด พี่น้องเป็นตาแซ่บบ่คะ คุยกับข้าวเหนียวเบิ่งนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เดี๋ยวก็จะใส่พริกป่นลงไปค่ะ สิบ่ใส่เผ็ดดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าเยาใส่พริกสดลงไปแล้วค่ะ แล้วป้าๆ น้องๆ เขาเจ้าก็บ่กินเผ็ดนะคะ ใส่ข้าวคั่วลงไป แล้วก็ใส่น้ำปลาร้า น้ำปลาร้าก็สิใส่เบิดนี่แหละค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันครกใหญ่ ก็ตามด้วยน้ำปลา ใส่ลงไป สูตรออริจินอล น้ำปลานี่แบบฝาขวดนี่แบบคิดเองค่ะ น้ำปลาร้าสอง น้ำปลาสองทัพพีนะคะพี่น้อง อย่างละสองสอง เพราะว่าเยาคนหม้อใหญ่ หลังจากนั้นค่ะ ชูรสใส่ลงไป ชูรสจะประมาณนี้ก็พอค่ะ ปลายช้อนโต๊ะ เอาละค่ะ ทีนี้พี่น้องเบิ่งเลยค่ะ ยั่วให้มันเข้ากันค่ะ นะคะ ยั่วคืออีหยังเพื่อนๆ ภาคกลางก็สิว่าค่ะ ตำให้มันเข้ากันค่ะ นะคะ โขลกให้มันแบบเนียนเป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ พวกเครื่องปรุงต่างๆ นะคะพี่น้อง นี่ค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราชิมจักหน่อยหนึ่งค่ะพี่น้อง ขออนุญาตด้วยค่ะ เหนียวนุ่ม แซ่บ เติมน้ำปลาร้าอีกหน่อยหนึ่งค่ะ มันบ่นัวนะคะพี่น้อง มันมีแต่เผ็ด ชูรสคือสิบ่ใส่อะล่ะค่ะ กินเพื่อสุขภาพนิดนึง เอาละค่ะ ทีนี้ค่ะ ปิดท้ายด้วยหอมนะคะ หอมคนลาบนี่แหละค่ะพี่น้อง ใส่ลงไป ความเผ็ดความหอมของข้าวคั่วทุกอย่างโอเคเบิดแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เดี๋ยวเติมน้ำปลาร้าไปอีก 1 ทัพพี แล้วก็น้ำปลาอีก 1 ทัพพีนะคะ รวมๆ กับอย่างละ 3 ทัพพี ซุปบักมี่ ซุปครกนี่ค่ะ อย่าใส่น้ำปลาร้า 3 น้ำปลา 3 นะคะ ใดๆ ก็คือปรับให้ถูกปากเจ้าของเอาค่ะพี่น้องเนาะค่ะ อันนี้มันซุปส่วนหลายนะคะ กินเบิดครอบครัวเฮือนก็บ่เบิดค่ะ ซุปหม้อนี่ครกนี่ค่ะพี่น้องนะคะ ผักก็คือผักคนลาบทั่วไปค่ะ ต้นหอม ผักชี ใบสะระแหน่นะคะ อันนี้เป็นสะระแหน่ของพี่น้องทางฝั่งของค่ะ ฝั่งโขง แล้วก็ใบผักชีฝรั่งนิดนึงค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ แค่นี้นะคะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จค่ะ ซุปบักมี่หรือซุปขนุนนะคะพี่น้อง อุ้ย กว่าเสร็จแล้ว เล่นเอาเหย้าเซางับๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ นี่ค่ะ แล้วตักให้เบิ่ง ผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้เด้อค่ะ ใส่บักพริกลงไปได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าอยู่นี่เขาเจ้าบ่กินเผ็ดนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวยายบัวแต่งพาข้าวสู่กินค่ะ ค่ะ พี่น้อง ซุปบักมี่หรือซุปขนุนมื้อนี้ค่ะ โอ้ย เที่ยสิได้กินพี่น้อง ตำจนปวดแขนเลยนะคะ พี่น้องนะคะ พี่น้องอาจจะเบิ่งสีสันหน้าตาคือจืด คือบ่เป็นตาแซ่บแท้ พี่น้อง พี่น้องสิว่านะคะ บักพริกนี่มันเผ็ดนะคะพี่น้อง แล้วก็กินกันหลายคนค่ะ ผู้เพิ่นกินเผ็ดก็บ่กินเผ็ดก็มี ผู้กินเผ็ดก็มีนะคะพี่น้อง ก็เลยเดินทางสายกลางค่ะ ผู้ใดมักเผ็ดก็ให้เติมพริกป่นเอาค่ะพี่น้องนะคะ แต่ว่าความแซ่บมีแน่นอนค่ะ ความนัว ความหอมปลาร้า แล้วก็ผักหอมต่างๆ ที่ใส่ลงไป รวมๆ สูตรนี้แซ่บค่ะพี่น้อง ตุ้ยกับข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ เบิ่งค่ะ ผักนะคะพี่น้องก็มียอดกระถินค่ะ แล้วก็มีข่าอ่อน ดอกแคสองดอก เบิดต้นมีสองดอกค่ะพี่น้องนะคะ ดอกแคสดกินกับซุปบักมี่ หรือว่ากินกับตำบักหุ่งก็แซ่บค่ะพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ ขอบคุณกำลังใจดีๆ เด้อจ้าพี่น้อง มาค่ะ เอากระติกข้าวใหญ่มากินข้าวด้วยกันค่ะ ซุปบักมี่ด้วยกันแซ่บๆ จ้า ซุปบักมี่หรือซุปขนุนค่ะพี่น้อง